นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ววันนี้ช่างบอยไม่เห็นหน้าวันนี้ช่างบอยอาย ก็วันนี้ก็มีแอร์ เท่าไหร่วะนะ หกพัน บี ที ยู มั้งในของ TCL นะครับตัวนี้ ลูกค้าส่งมาบอกว่ารั่วลูกค้าไม่ได้ส่งมาลูกค้าอยู่คลองสาม ลูกค้ามาเองส่ง location มาให้ ก็เลยถามเขาบอกว่าลูกค้าเจอช่างบอยได้ไงบอกว่าเขาไปเจอในเพจเขาว่าอย่างนั้นเขาก็เลยขอ location แล้วก็มา นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นแอร์ของ TCL นะครับตัวนี้รั่ว นี่ครับเป็น TCL นี่ครับแบบนี้เลยกลับหัวหน่อยเนี่ย นี่ประมาณนี้ มันรั่วครับมันลูกค้าเขามาให้สองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Aconetic นี่ครับตัวนี้เป็น Aconetic ตัวนี้ดังสั่นสะเทือนเขาว่าอยู่ไม่ได้เลยดังมากมาให้ช่างบอยดู แล้วกลับมาตัวนี้ตัวนี้รั่วนะครับ ตัวนี้เป็นอาการรั่วช่างบอยก็รื้อหมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าให้ล้างเลย ก็เลยแกะรื้อนี่ครับประมาณนี้ใบพัดลมก็ประมาณนี้เลย นี่ครับแกะออกมาหมดแล้วจะประกอบให้ลูกค้าได้เปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ช่างบอยจะประกอบได้เปล่าก็ไม่รู้ ยัง สงสัยอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้ประมาณนี้ครับก็มีน้ำมีอะไรตรงนี้ก็จะเป็นลูกลอยเช็คระดับน้ำนะครับ ช่างบอยแกะออกแล้ว แกะออกหมดแล้วพัดลมพัดลมออกหมดแล้วที่ว่าจะโดนน้ำแล้วเสีย นี่ครับถ้าใครจะสั่งให้ช่างบอยล้างก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะแกะออกมาประมาณนี้เลยถ้าล้างคือว่าจะไม่ได้ล้างในตัวนะครับจะให้เหลือแค่ compressor อย่างเดียว เพราะ compressor ตัวนี้มันเปียกน้ำได้ไม่เป็นไรแต่พวกสายไฟช่างบอยจะแกะออกหมดเลย จะไม่ให้ของลูกค้าโดนน้ำเลย นี่ครับตัวนี้ที่ลูกค้าบอกว่ารั่วเห็นไหมครับ นี่ช่างบอยหารั่วเจอ นี่เห็นนี่นี่นี่ดูตรงนิ้วช่างบอยไหมครับ compressor เนี่ยท่อทองแดงตัวนี้นะ ตัวนี้มันไปโดนกับ compressor เห็นไหมครับสึกเข้าไปอย่างเยอะเลย เลยรั่วท่อเลยแตก เห็นไหมครับเนี่ยน้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันเห็นไหมครับเห็นมือช่างบอยไหม นี่เป็นน้ำมันรั่วออกมาหมดเลย ก็ประมาณนี้เนี่ยครับ มันแตกอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวช่างบอยจะเชื่อมนะครับเดี๋ยวล้างก่อน ล้างแล้วก็เชื่อมแล้วก็แว็ก ไปเติมน้ำยานะครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับแผงก็ประมาณนี้เลย ก็ นิดนึง ไม่เลอะเท่าไหร่นิดนึง นี่ครับก็สนใจก็ติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สองนะครับหรือ add ไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวกันเลยหรือไม่เข้าไปติดตามในเพจได้เลยนะครับ ในเพจช่างบอยเลยจะเจอหน้าช่างบอยหล่อๆอยู่ในนั้นเลยครับก็ทักแชทมาได้นะครับหรือไม่ก็ติดตามทำช่อง YouTube นะครับ ช่องเดิมครับยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่ได้อะไรก็ search เข้าไปก็เจอเลย <coughs> นี่ครับก็ประมาณนี้ ก็เป็นช่องวิมานแอร์เคลื่อนที่นะครับ ประมาณนั้น นี่ครับ ก็ล้าง ตัวนี้นะครับ ปกติช่างบอยล้างอยู่ สามร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันแกะยากมันแกะออกมาหมดเลย มันไม่เหมือนพวกแอร์สามพันที่ว่าของวิมานแอร์นะครับ พวกนี้ มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะแกะยากแกะง่ายนะครับ ตัวนี้ช่างบอยล้างอยู่สามร้อยห้าสิบบอกราคาเลย นี่ครับประมาณนี้เลย ก็ตัวนี้ก็เป็นแผ่นกรองนะครับกรองฝุ่น นี่ครับแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้ ก็สนใจก็ติดต่อช่างบอยมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ ตัวนี้เป็นของ TCL หกพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ นี่ครับแกะออกมาประมาณนี้ จะละจะล้างให้ลูกค้านะครับ แล้วจะประกอบให้ลูกค้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังนึกในใจอยู่นะว่าจะประกอบประกอบได้ไหม <laughs> อันนี้นี่เป็นพัดลมหน้านะครับพัดลมหน้าเขาจะตัวใหญ่ เนี่ยเป็นพัดลม แผงคอยเย็นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ช่างบอย คิดว่าเป็นพัดลมเป็นพัดลมตัวเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่พอแกะออกมาแล้วเป็นพัดลมสองตัว แยกกันส่วนมากรุ่นเนี้ย จะเป็นพัดลมตัวเดียวกัน เหมือนอะโคเนติกนู่นนะเหมือนอะโคเนติกตัวนั้นนะ ตัวนั้นจะเป็นพัดลมตัวเดียว <coughs> เป็นพัดลมตัวเดียวกัน แต่ใบพัดเขาจะหมุนไปคนละทาง เนี่ยครับเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกัน แต่เขาจะหมุนไปคนละทาง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เขาแยกออกมาหมดเลย เหมือนแอร์บ้านเลย compressor ก็เป็นคอมตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรั่วเดี๋ยวจะเติมน้ำยาให้ลูกค้านะครับ นี่ครับของมันมีการใช้งานมา มันก็มีการสึกหรอเสียต้องซ่อมนะครับเนาะพวกนี้เป็นธรรมดา ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างบอยด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ช่างบอยก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ จะไม่ทำคลิปยาวแล้วต่อไปนี้ เพราะว่าพอถ่ายเสร็จก็จะลงเลย จะไม่เอามาตัดแล้ว มันช้า เพราะว่าช่างบอยก็ไม่มีเวลาทำเหมือนกัน งานมันเยอะนี่ตัวนี้เป็นตัวนี้ อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ครับ <coughs> นี่ก็ประมาณนี้เลย ก็ว่าจะถ่ายสักเจ็ดแปดนาที ก็สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ ช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวช่างบอยจะเข้าไปอ่านแล้วจะไปคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ สัญญาว่าจะเข้าไปทุกคลิปเลย ก็ฝากถ้าคลิปนี้ <coughs> มีคนกด subscribe ถึงกดถูกใจถึงสิบ สิบไลค์นะ เดี๋ยวช่างบอยจะทำคลิปต่อไปอีก ถ้าไม่ถึงช่างบอยไม่ทำแล้วช่างบอยน้อยใจ ไม่ทำแล้วทำคลิปก็ไม่มีใครดู ช่างบอยไม่ทำแล้ว เลิกทำ นี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ให้ถึงสิบไลค์นะครับ คลิปนี้ ขอแค่สิบไลค์พอ ก็ฝากด้วย ถ้าใครสนใจก็มาล้างแอร์กับช่างบอยได้นะครับ หรือจะทำอะไร ซ่อม ถ้าใครอยู่แถวคลองสองคลองสามถ้าเห็นคลิปนี้ก็ พัดลมตู้เย็นนะครับ เครื่องซักผ้าช่างบอยรับหมดนะครับ เอามาเลย ช่างบอยอยู่พฤกษาหกสิบห้านะครับ เข้ามาหาช่างบอยได้เลย อยู่พฤกษาหกสิบห้าทับสอง เข้ามาหาบอยช่างบอยที่บ้านได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละหกนาทีละ เดี๋ยวเอาสักนิดนึงก็ฝากไปด้วยนะครับ ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปช่างบอยต่อไปเอาแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ไปยังไงก็ฝากไว้ด้วยตัวนี้ล้างแอร์กับเติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันดังสั่นสะเทือน ลูกค้าบอกไม่ไหวมันดังเกินนะ ก็เดี๋ยวช่างบอยจัดการให้ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างบอยด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป โอเคครับนี่ตัวนี้ก็พัดลมแต่
คิดจะถึงวันนี้ ผ่านไปกี่ปี ความรักก็ยัง เข้ามา ไม่เคยรักกันน้อยลงเธอยังคง อยู่ตรงนี้ลาแต่ตัวฉันเลยว่าเรารักกัน ใจเลยเวลา ยืนนาน ให้เธอเชื่อใจฉันต้องมีสักวัน ความฝันเราต้องไปถึง ต้องมีสักวัน ความฝันเราต้องไปถึง จะอยู่ด้วยกัน อย่างนี้ ตลอดไป